ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้แอดนะครับ งานเคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุดอาร์มสกอร์ M1400 นะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ อาร์มสกอร์ M1400 นะครับ พร้อมแกะลายหน้าหลังนะครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงอเมริกันนะครับ ไม่แอดไลน์สวยๆเลยครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ หรือท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แพงครับ รับทำหมดนะครับ cz452 455 457 อาร์มสกอร์ M1400 นะครับ รับทำนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.